อยากดันกับร้อยสิบอ่ะ <laughs> เขาจะต่อยกูไหมเนี่ย ข้างหน้าโคตรโหด เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม Boss Say Racing นะครับผมก็วันนี้ไม่ได้แบบ ทำคลิปนานมากเลยเพราะว่าฝนตกนะ นี่ก็เลยจะ ถือโอกาสไปทำคลิปด้วยนะ ไม่มีอะไรถ่ายแล้วเพื่อน ฝนตกครับช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ เดี๋ยว หายกันไปหมด <laughs> โอเคเหมือนรีบอ่ะ ฝนจะตกอีกแล้ว หาซื้ออะไรกินด้วยนะครับ จริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกมาหาซื้ออะไรกิน โคตรหิวเลยเพื่อน <laughs> โอเค มาไกลหน่อยหาเรื่องหาเรื่องขี่รถไง มีอะไรกินบ้างวะ ขี่เร็วเกินไม่ได้ดูเลย อืม อุ้ยเลยร้านโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปตอนผมได้ อ่ากับข้าวแล้วกันนะครับ โอเคผมก็ได้กับข้าวมาแล้วนะอยู่ในเบาะรถนะครับ โอเคขี่มาตั้งไกลมาซื้อข้าวเลย <laughs> แถวบ้านก็มีนะไม่ไม่มา แถวบ้านก็มีนะแต่ไม่แต่ไม่ซื้อ อย่าขับรถ โอ้รถเยอะว่ะ อืม นี่ขนาดวันเสาร์นั่นเนี่ยรถ เยอะจัด อยากดันก็ร้อยสิบอ่ะ <laughs> เขาจะต่อยกูไหมเนี่ย ไม่น่าโคตรโคตร เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ เด็ดเคไม่เล่นว่ะแล้วสิไม่เล่นว่ะ เขาจะเล่นกูเลยแหละไอ้เหี้ยแม่งไปดีกว่า เฮ้ยฝนตกว่ะ ฝนตกไม่ได้เอาเคสกันน้ำมาด้วยดิ ต้องรีบแล้วครับ โหทางนี้เช็ดเชื่อ โอ้ เออคลิปนี้ไม่มีอะไรนะมาขับรถเล่น อ่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แบบได้ทำคลิปเลยนะไม่ได้ค่อยได้ขับรถเลย ก็มี มีเพื่อนๆขอมาให้แบบขับสองทีนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามหามาให้ชมกันนะครับเพราะว่า ผมก็ชอบเหมือนกันนะสองทีพวก สองจังหวะอะไรนะพวก เขาเรียกอะไรเทน่าพวกอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มีโอกาสจะหามาขับให้เพื่อนๆดูนะครับ มารีวิวด้วยนะ ก็ส่วนเรื่องเทียร่านะที่กำลังปั้นอยู่ก็ช่วงนี้ก็ปั่นกันไม่ทันนะครับ ต้องรอเงินจาก YouTube ก่อนนะ <laughs> ล้อเล่นนะ ก็ ช่วงนี้ก็กำลัง กำลังแบบ จอดไปก่อน กำลัง เก็บเงินอยู่นะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบายครับ